สร้างสรรค์งานข่าวโดย เป็นเอกสตูดิโอ บริการถ่ายวิดีโอ บันทึกเทปงานพิธีต่างๆ ถ่ายทอดสดผ่านเว็บไซต์ โดยทีมงานมืออาชีพ
วิทยาลัยสารพัดช่างสมุทรปราการ ร่วมกับกรมขนส่งทางบก และสำนักงานคณะกรรมการ กรมอาชีวศึกษา จัดทำโครงการความร่วมมือพัฒนาบุคลากรด้านช่างซ่อมบำรุงรถยนต์ ภายใต้ชื่ออาชีวศึกษาร่วมด้วยช่วยประชาชน เพื่อให้นักศึกษาสามารถพัฒนาฝีมือด้านการซ่อมบำรุง และช่วยตรวจสอบสภาพรถยนต์ให้กับประชาชน ก่อนถึงช่วงเทศกาลปีใหม่ที่จะมาถึง โดยทำการตรวจเช็คสภาพรถยนต์ 28 รายการ อาทิ สายพาน น้ำมัน ปั๊ม ระบบเบรก แบตเตอรี่ ลมยาง นอกจากนี้หากตรวจเช็คพบว่าอะไหล่เสื่อมสภาพและชำรุด เจ้าของรถยนต์สามารถซื้ออะไหล่มาให้นักศึกษาเปลี่ยนใหม่ได้ โดยไม่เสียค่าแรงแต่อย่างใด นายณรงค์ศักดิ์ พงศ์อิสรานุพร หัวหน้าแผนกวิชาช่างยนต์เปิดเผยว่า โครงการนี้จะสิ้นสุดวันที่ 28 ธันวาคม พ.ศ. 2554 ทั้งนี้เพื่อให้นักศึกษาได้ฝึกฝนทักษะวิชาชีพซ่อมบำรุงในการปฏิบัติงานจริง และเป็นการร่วมด้วยช่วยกันในการป้องกันการเกิดอุบัติเหตุให้กับผู้ใช้รถก่อนเดินทางในช่วงเทศกาลปีใหม่ ในส่วนของประชาชนที่นำรถมาตรวจเช็คในระยะนี้ยังมีปริมาณไม่มากนัก คาดว่าในช่วงใกล้วันหยุดเทศกาลปีใหม่ จะมีรถเข้ามาตรวจเช็คสภาพมากขึ้น โดยขอฝากประชาสัมพันธ์ให้กับประชาชนที่มีความสนใจ อยากตรวจเช็คสภาพรถยนต์ก่อนออกเดินทางในช่วงเทศกาลปีใหม่ ทางวิทยาลัยสารพัดช่างจังหวัดสมุทรปราการ จะบริการตรวจให้ฟรี สามารถนำรถเข้าไปที่วิทยาลัยสารพัดช่างสมุทรปราการ หรือติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 02 395 3935 02 395 4055 สำนักข่าว PNN News รายงาน
สร้างสรรค์งานข่าวโดย เป็นเอกสตูดิโอ บริการถ่ายวิดีโอ บันทึกเทปงานพิธีต่างๆ ถ่ายทอดสดผ่านเว็บไซต์ โดยทีมงานมืออาชีพ